หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
มีใครรู้ชื่อร้าน มีใครรู้ชื่อร้าน
ทุกอย่างอยากกินนี่ว่าเป็น กาแฟกระต่าย
คาเฟ่กระต่าย
และปิดพัก
ตอนนี้เราไปสั่งอาหารแล้วนะครับ แล้วก็ระหว่างรออาหาร มีเครื่องเล่นด้วยเล่นเลย พอเล่นตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะไปให้อาหารกระต่าย ก็ระวังอย่าเล่นแรงมาก ไปแล้ว เงิบแล้วหนึ่งคนเชอ พี่เจ้าเงิบแล้ว มาเล่นก่อน แล้วก็ล้างมือแล้วก็ไปกินข้าวกัน
พ่อเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีจริงๆ
เราอย่าแรงมากเดี๋ยวหัวโขกอีก พี่แชมป์นำไปเลย ปะเชิญเข้าห้องน้ำเลยไหม โอเคปะ เข้าห้องผู้ชายเข้าห้องผู้หญิง เข้าห้องไหน
ใช่
เดินไปเดินไป ไหนนอห้องน้ำร้านอาหารใหญ่มากเลย แล้วก็ร่มรื่นด้วยครับ แชมป์อยู่นี่ลูกห้องน้ำผู้หญิงครับ ห้องนี้ก็ได้เพราะจะได้เข้าด้วยปะ ไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำตอนนี้แข่งกันใครเจอกระต่ายก่อนชนะ อุ้ยสไปเดอร์แมน พ่อขอถ่ายสไปเดอร์แมนหน่อย ขอถ่ายสไปเดอร์แมนหน่อย ไหน ไหนไหนไหนพาไปดูหน่อย โอ้มีปลาด้วยทุกคน โอ้ส่วนนกลูก ดูสิ มีนกอะไรบ้าง
กระต่าย
โอ้ยนกแก้วนกแก้ว มีนกแก้ว พูดได้ไหม เจ้าพูดได้ไหมฮัลโหล โอเค โอเค ดุแท้ ดุแท้ ไปตามไป ไหนลูกกระต่าย เดินทางตามหากระต่าย นก นี่ไงฟาร์มกระต่ายลูก ทางไหนอ่ะ
แต่กระต่ายไม่
กระต่ายอยู่ไหน เข้าประตูนี้เปล่า
นี่ไง
เข้าประตูนี้เปล่า มีห้องน้ำ นี่ไง ที่พักกระต่าย นี่ไงลูก กระต่ายพี่
ป้อนอาหาร
เพราะว่าไม่ใช่ตรงนี้ ต้องไปตรงนู้น ไปเดินไปดูข้างหน้ากัน ไปพี่แชมป์ร้อนแล้ว ไป เขายังไม่ได้ปล่อยกระต่ายออกมา เธอ
พ่อปลา
ปลานกยูง ไปมาหม่ำมันก่อนมาลูก ตอนนี้กับข้าวมาแล้วนะครับ เฟรนช์ฟรายนักเก็ต เดี๋ยวมีอะไรนะแชมป์ส้มตำ แล้วก็ปีกไก่ทอดน้ำปลาใช่ไหมลูก
ใช่
แล้วก็มีไอติมอีกแล้วจ้า
อยากกิน
แล้วนี่จะออกไปเล่นอะไรบ้าง เล่นสนามเด็กเล่น
ที่โรงเรียนมีส้มตำให้กินฉันไม่กิน
ให้อาหารกระต่าย มีด้วยเหรอ ที่โรงเรียนมีส้มตำด้วยเหรอ
วันสุดท้ายแต่ฉันไม่กิน
พ่อมีอะไรจะบอก เด็กๆพร้อมยัง ป้าตุ๊กตามาพรุ่งนี้ ดีใจไหม แต่เธอห้ามแกล้งเขานะ
แต่บอกไม่มาอยากให้มา
พี่ไมค์ไปดูแลพ่อแม่เด็กไม่ได้
จะได้แกล้งพี่ไม้
ได้แกล้งพี่ไมค์
เพราะพี่ไม้เป็นเด็กนอนมาก
โอเคมัมมัมก่อนพ่อก็มัมก่อนเดี๋ยวไปเล่นข้างนอกกันลูก อาหารคุณโปรดมาแล้วส้มตำ ส้มตำภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร
สองต่ำ
ไม่ใช่ปลาปายาปอกปอกหรอ
ไม่ใช่ส้มค่ะ
ส้มฉาม ใช่ไหม
ต้มฉ่ำ
ใส่สำเนียงฝรั่งด้วยส้มฉาม
ส้มตำ
เรียนซ้ำชั้นด้วยเหรอ
เอานิดออก นี่น่ะ นี่กลัวกุ้ง
โอเค เอาแชมป์เชอร์หนุน bye bye นะครับกินกันเสร็จแล้วเอากระโดดกันเล่นใหญ่แล้วไปเล่นกันเลย bye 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 เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าเด็กๆเล่นไม่สนกันแล้วจ้า